อรุณสวัสดิ์ครับ เช้า วันที่ 3 กุมภาพันธ์ ที่นี่ม่อนสกาด บรรยากาศเย็นสบายๆครับ สดชื่น บรรยากาศโดยรอบ นะครับ คณะลูกทัวร์ผม ชงกาแฟกันอยู่ สุดยอดครับ อันนี้ด้านหลัง ไม่ได้ล้างหน้าเลยครับ ตื่นมา 6 โมง อากาศดีมาก เย็นสบาย จิบกาแฟกับ กาแฟดริป <laughs> พี่เขาจัดมาให้ นี่ครับ สุดยอดบรรยากาศ
ไปนอนไม่ได้ถ่าย
ครับ
เราไม่เหมือนนะแสง
ไม่ เดี๋ยวพระอาทิตย์ขึ้นไปเรื่อยๆ
บรรยากาศลูกทัวร์ผมก็กินกาแฟไปเรื่อยๆครับ
ถ่ายไว้โชว์ลูกค้า
ครับ วิดีโอครับพี่
เยี่ยม
เยี่ยมครับ
มาเลยครับ
กาแฟอร่อยไหมครับ
อร่อยมาก
ขนมปังอร่อยเยี่ยมมากเลย ครับผม บรรยากาศโดยรอบ
นี่ของใครอ่ะ